มันค่อนแล้วนะครับ อันนี้ปลาคอ ปลาคอมันค่อนแล้วนะครับ
ก่อนกลับมาเลยได้ดีเนาะ
ค่อนแล้ว
เหลือ สี่ลำ
ซุ่มปลาขะแยงปลาแขวใกล้ถอยออกไป
ออกไปแล้ว
มาหน่อยๆนึง
มาหน่อย
เอา มาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับเวลาอาจจะล่วงเลยมาพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ชาวเรือได้มีเวลาได้เตรียมตัว มีเวลาได้พักผ่อนขาดปากขาดว่ามันคำตรงนี้ก็คือที่บ่มีปัญหาเนาะเพียงเนาะ
ครับเหลือสองเที่ยวสุดท้าย
เพราะว่า เขี่ยวหลายๆอยากเขี่ยวอยู่แต่ว่าบางเทื่อบางที่ก็ธรรมดาละเพราะว่าเป็นเรือท้องถิ่น
เรือท้องถิ่น
ท้องถิ่นนี่ลงหลายลำเด้
แม่นครับ
มีสองลำสามลำก็จะเอาลงเบิดนะ
แบบว่าเจ้ามาซอยข่อยข่อยไปซอยเจ้า
ครับมันธรรมดาท้องถิ่นครับ
ช่วยเหลือกัน
แต่ว่าถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยมันมีแบบ
ลำใครลำมัน
ลำไทยลำเรา
ลำใครลำเรา
กันว่ามั่นกับแม่ลำมั่นกับ
ลำใครลำเรา แต่คือว่ามัน
ที่บสุภาพนี่
แม่นครับเอาขออภัยลำใครลำเราพรุ่งนี้นะครับ ชุดหนึ่งต่อหนึ่งลำแน่นอนพรุ่งนี้นะครับ
บ่มีการเปลี่ยนกันบ่มีการทอนกันเพราะว่ามืดท้องถิ่นโบราณนี่มันเป็นเรือที่อยู่ในเขตบ้านเฮา
แม่นครับ
ถ้าหากว่าจำกัดเอาเรือในเขตจังหวัดแต่ว่าฝีพายทั่วประเทศนี่รับรองไม่มีแบบนี้ เป๊ะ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 แน่นอน
เป๊ะขึ้นไปคือเรา แต่ว่าฝีพายทั้งเฮาทีหลัง
นะครับ มือบ้านนี้
มือ นี่เป๊ะแน่นอน
คันจะไปแข่งก็เจ้ากับผู้สู้เลย
นะครับ
ก็สู่ประมาณกับตกไปทั้งที
ครับทั้งอื่นเบิด
แต่ว่าเขาก็ให้โอกาส3 มือ3ประเภทผู้กองเลย
ครับ
มือแรกเป็นประเภทโบราณ
โบราณก็ให้คือกัน
เรือทรงโซ่ มือสองกับท้องถิ่น
แบ่งกันเนาะ
แม่กันมือสามกับแม่นว่าทั่วไปโอเพน
แบ่งกันไป ทั่วไป นะครับ
ตอนนี้เรือจากทางหงแก้วเรือจากทางหงป่าเขาไปทางนับโปใหญ่ละเอ้ยประสานตะพอปทุมวันไหนเด้อ
อ้าว
เรือทั้งสี่ลำออกเทียมทุนแล้ว นะครับมาดูเรือนะครับท้องถิ่นรุ่นใหญ่ยาว ปลาซิว ไปเข็มใกล้ออกไปต่อไปสิเป็นปลาเครื่องปลาแขก นะครับหน้านั้น นะครับล่องน้ำที่หนึ่งเป็นใครไม่ได้นั่นก็คือ ทีมเรือเทพแสนชัย พี่น้องจากบางไทรใหญ่ครับอำเภอเมือง ร่องน้ำที่สองครับสาวผู้ไทยบางไทรใหญ่อำเภอเมืองเหมือนกัน ร่องน้ำที่สามครับนั่นก็คือเลิศมงคลอำเภอดอนตาลลำเดียว เจอกับร่องน้ำที่สี่ครับหลวงพ่ออพลันอำเภอเมืองเอาไม่รู้ครับใครเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายอำเภอตอนนี้ หนังเรื่องสัปเหร่อ500 ล้านแล้วเอาพี่น้อง
ได้ มีการโฆษณา
นะพี่น้องเนาะโอ้ย ผู้ขากับพิษไปทั้งสับเปลือยังบ่ได้เบิ่งดอก อำเภอเมืองสามลำครับอำเภอเมือง อำเภอดอนตาลลำเดียวเอา เบิ่งได้กำนันศรีสวัสดิ์เฮาเขาเจ้าสิลุ่มเฮาเด้
คือเก่าครับโอ้ยเกืองขึ้นแล้วพระจันทร์ฉาย
พระจันทร์ฉาย เอาโอซาเอานะครับได้เที่ยวนี้ก็เหลือเที่ยวนึงนะครับสุดท้ายแล้ว ใกล้แล้ว
ซอยกันได้พญาดงพ่อเอ้ยขวัญเอ้ย แต่มืออื่นอย่าลืมคั่วขี้หล่อเอาแบบไม่ไหม้และก็ไม่เค็ม ไม่ไหม้นะ
อ้าว
พี่น้องครับเราโน่หัวมวน
อดใจรอสักนิดหนึ่ง ที่จะได้ชมรอบชิงแม้ว่าเวลาก็คงจะพอดีพอเหมาะ นะครับเสร็จจากนี้ก็จะมีการรับถ้วยรางวัล นะครับรับถ้วยรางวัลอยู่ที่เวทีหน้ามุกดาหารสแควร์ รวมทั้งผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารหลังเดิมหลังเก่า มีเรือท้องมีเรือโบราณรุ่นกลางและรุ่นใหญ่พร้อมกับเรือจิ๋ว เรือจิ๋วมีกอขอ8 ลำ โบราณรุ่นเล็กรุ่นกลางสามฝีพาย4 ลำ รุ่นใหญ่โบราณก็4 ลำ อ้าวอาจารย์ผู้เติง นี่แหละผู้เติงสิผู้ไทยสิผู้หรือผู้ไทยแต่งก่อนประพันธ์เพลงเองร้องเองแต่งให้จักรได้อาจารย์เนอะ
ลุงผู้ได้เหรอ
แต่งเพลงให้จักรได้เลยอาจารย์เติงเนอะของเติงยูทูบนี่ยูทูบ
ลุงผู้ได้
เติงคุณผู้ไทยของผู้ไทยอาจารย์ผู้ไทยเลย
ครับ
เป็นลูกศิษย์จบนาฏศิลป์มาเลยพ่องามๆเลยแต่งก่อนก็เก่ง
ว่า
แต่ว่าให้ผมร้องสักแต่งก่อนเนี่ยแกร้องเองแต่งเองครับ คือแต่ก่อนตีเองส่งเองตีเอง
บอกครับ ไอ้คนหนึ่งใช่ไหม
ยังไม่ออกมากำลังนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวดูเวลาก่อน จนโมงเลย
เอาจากคุณเลยหรอ ยังอีกรอบน้ำสี่
ชนะเลิศเรือใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาโทษ โอ้
รอนะครับหลวงพ่อออส
7:24 วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นะฮะเราอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้น
นะครับสำหรับมิตร
แขวงสะหวันนะเขตนะฮะ
นะครับ
เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตประเทศสปป.ลาว
นะครับ
โอ้
เปิดเสียงดัง
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะ
89.25 เมกะเฮิรตซ์ FM เด้ออย่าไปหมุนไป AM เลยคนยินเสียงได้ยินเสียงจวดจวดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับเรือชายใหญ่ก่อนนะครับหลังจากรอบนี้เสร็จก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศเรือชายกลาง
เรือจะพายตาม น้ำนะ
40 ฝีพายต่อกันไปเลยนะครับ
พายตามน้ำ น้ำไหลมาจากทางทิศเหนือนะ
สำหรับลูกเรือคณะเรือท่าเรือไก่ทองก็ขึ้นไปเลยนะครับ
ทางทิศใต้นะ อันนี้ทิศใต้โอ้พระอาทิตย์เป้
ชิงชนะเลิศชายกลางก็ขึ้นไปได้เลยนะครับ
โอ้คืองามเนี่ย
ทางที่เข้าเส้นชัยทางนั้นก็จะปล่อยออกมาเหมือนกัน นะครับน่าจะพอดีพอดีนะครับอย่าให้มืดนะครับอีกนิดเดียวอีก2เที่ยวเท่านั้นนะครับ
เครื่องอ่ะโอ้
ต้องขอบคุณนะครับสำหรับมีแฟนเรือที่ใจจดใจจ่อนะครับ เขากับพัดเดี๋ยวมาซ้ำนะครับ เห็นอะไรเมื่อกันที่อุ่นเขาเย็นกินได้เฮา ลำไล่เลยเพราะว่าผู้อยู่เฮือนกับผมมามีแต่ว่าไปเฝ้าคุ้ย ไปเลี้ยงแต่งัว
เอาละ บรรยากาศดีฝั่งหัวไป
กินข้าวเย็น กินข้าวเย็นได้เป็นไง
พางก่อน เออเนี่ย
นะครับ โอ
ยังทันอ้อกอยู่
เห็นอะไรเนาะบ้าน
อ้าวหน้าโพใหญ่บางไส้ใหญ่ร่วมกันไป 3 ลำแล้วก็ทั้ง
เพราะว่าเป็นรอบชิงละ
หน้าโพใหญ่อีก
หน้าผู้ใหญ่ผู้
แข่งเที่ยวเดียวรู้เรื่องเลย
โอ้ มาแล้วครับ